สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี FC ที่น่ารักนะครับ วันนี้เราจะมาชมโกสนครับเป็นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่อยู่คู่เมืองไทยมาช้านานนะครับ โบราณเชื่อว่าปลูกไว้นะครับ จะสร้างความสุขนะครับความเป็นมงคลความเป็นกุศลนะครับโกศลกับกุศลเนี่ยมีชื่อพ้องกันนะครับ ใบมีลวดลายสวยงามมากนะครับลักษณะของใบก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละต้นเนาะ แต่ละสายพันธุ์นะครับก็จะมีลวดลาย ของสีสันนะครับ เหมือน เป็นการมาเพ้นนะครับมาเพ้น <laughs> มาลงสีนะครับผม ซึ่งมีศิลปะมากๆเลยครับท่านผู้ชม ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยโบราณเชื่อว่าปลูกไว้นะครับจะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับผู้ปลูกนะครับทำให้บ้านเรือนมีความร่มรื่นสดชื่นนะครับ นอกจากเป็นไม้ประดับแล้วก็ยังช่วยฟอกอากาศนะครับถ้าปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับผมก็จะช่วย ฟอกอากาศนะครับ ช่วยกรองสารพิษนะครับจากสิ่ง ที่เข้ามาในบ้านเนาะพวก สารพิษสารเคมีนะครับที่มันลอยมาอะไรเงี้ยถ้าเราปลูกไว้รอบๆบ้านนะครับผม ปลูกไว้เยอะๆนะครับ ทำให้บ้านเราร่มรื่นอากาศดีนะครับผมยิ่งทุกวันนี้ โลกเราเนี่ยร้อนขึ้นนะครับถ้าเกิดเราช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับท่านผู้ชม จะเป็นไม้ผลกินได้นะครับ หรือจะเป็นไม้ประดับนะครับที่มีใบสวยงามนะครับ เช้ามาเราตื่นขึ้นมาเราก็ได้ชมต้นไม้สวยๆเนาะได้ จิบกาแฟนะครับจิบกาแฟที่บ้านนะครับก็เป็นการสร้างบรรยากาศนะครับที่ดีนะครับผม แล้วความเป็นกุศลนะครับผมหรือเนี่ยครับผมต้นโกศลนะครับหรือต้นกุศลนะครับผม คือ โบราณเชื่อว่าถ้าผู้ปลูกนะยิ่งมีการปฏิบัติธรรมนะครับควบคู่กันไปนะครับผม หลากหลายตำราเลยล่ะ บอกว่า ถ้ามีการปฏิบัติธรรมนะครับ ควบคู่กันไปกับการปลูกต้นไม้มงคลเนี่ยยิ่งจะเสริมสร้างนะครับความเป็นมงคลนะครับยิ่งทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ไม้มงคลก็มีมากมายนะครับ หลายชนิดแล้วแต่ว่าเราเนี่ยถูกชะตานะครับถูกชะตานะครับชอบนะครับลักษณะของ ลำต้นนะครับผม <laughs> จริตของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบต้นไม้มีหนามนะครับบางคนก็ชอบต้นไม้มีดอกบางคนก็ชอบ มีใบนะครับเหมือนโกศลนะครับเหมือนบอนสีเนาะแต่บอนสีที่3 ปีก่อนเนาะที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้รู้จักพันธุ์โน้นพันธุ์นี้กันยิ่งขึ้นไปนะครับจริงๆโกศลนี่มีมากมายหลายสายพันธุ์นะเดี๋ยวจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะจะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับว่า จะครบไหมเนาะก็มารอลุ้นกันเป็นกำลังใจท่านผู้ชมนะครับมีกี่สายพันธุ์แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับ มาแบ่งปัน นะครับความรู้นะครับ ดีๆนะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับปลูกต้นไม้ มงคลก็อย่าลืมปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อที่จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับแต่หลายๆท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยจ๊ะเอ๋เชื่อเลยละว่า มีการปฏิบัติธรรมนะครับมีจิตใจที่ดีหลายๆคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ย ต้องมีจิตใจที่แบบดีนะเมตตานะครับดูแลรดน้ำนะครับให้น้องเขาโตนะครับ ให้น้องเขาโตแล้วก็เจริญงอกงามนะครับปลูกทิ้งๆขว้างๆบางคนก็แบบว่าโอ้ยปลูกแล้วรวยนะปลูกเอามาปลูกไว้น้ำก็ไม่ลดนะครับต้นไม้ก็เหี่ยวแห้งศีลธรรมก็ไม่ปฏิบัติเนาะ <laughs> โอ้ต้นไม้ก็ตายชีวิตก็ไม่ดีใช่ไหม ศีลทุกข้อก็ไม่เหลือนะครับ กินเหล้าสูบบุหรี่เนาะค่าใช้จ่ายที่มันสิ้นเปลืองแล้วก็แถมทำให้สุขภาพไม่ดีด้วยนะครับความเป็นมงคลไหนจะมาเกิดนะครับโอเคครับพูดเยอะไปละโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ